ดูมะละกอต้นนี้นะคะ ติดดินเลย ดกมากติดดินเลยนะคะนี่ เยอะจริงๆ <laughs> มะละกอติดดินเลย อ่ะ โอเคพูดด้วย
อืมยายต้องพูดสิ
สวัสดีค่ะสมรชาแนลค่ะ
เออ
มามาเที่ยวเนี่ย อุ้ยดอกอัญชันนะคะนี่สวยมากเลยดอกอัญชัน ดอกอัญชันนะคะ สวยมากอุ้ยนี่เดี๋ยวดอกอะไรเนี่ย
ซ่อนกลิ่น
ใช่เหรอ สีเหลืองนี่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยอยากรู้ไหมครับทุกคน ดูซิดูซิ นี่สวยมากเลย เราอยู่สะพานไฟ เต่างอยนะคะ สะพานไฟเต่างอยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ สะพานที่เต่างอย มาวันนั้นนะคะ มาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย ตรงนี้ก็เลยนึกได้ก็เลยมาถ่ายให้ดู ดอกอะไรพี่เสือก็บอก ดอกอะไรถ่ายด้วยพี่เสือ ดอกอะไรนะพี่เสือ
เหลืองปรียาธร
โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นค่ะ พี่เสือถ่ายต้นนี้แล้วก็สต็อปไปก่อน นี่ถ่าย
อันนี้เขาเรียกทองอุไร
สวยไหม แล้วก็ stop ไว้ก่อนแล้วไปถ่ายตรงนี้เลย ลงตรงนี้ไหม
ใช่
ไม่อยากเดินตรงนั้นระวังตกนะคะ นี่ไงเราจะมาเดินถ่ายดูตรงนี้นะคะ พญานาคกำลังสร้างนะคะเสร็จนี่จะสวยงามมากเลยนะคะ อ่า เวลาเข้าเขาให้ปีนเข้าใช่ไหมนี่ไม่มีประตู
ไม่เขายังไม่ให้ข้ามหรือเปล่า เพราะฝั่งโน้นมีการก่อสร้าง พอเราเดินข้ามไปแล้วมันจะไม่สะดวกในการ
โอเคหนูมาถ่ายตรงนี้มา
ก่อสร้าง
ถ่ายได้
พญานาคอยู่ฝั่งกันนู้น
โอเค เข้าถ่ายได้นะคะ เข้าได้ เข้ามาขึ้นมา ขึ้นมา ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเลย นี่สะพานเต่างอยนะคะ สะพานเต่างอย ที่ข้ามไปฝั่งโน้นจะเป็นเต่างอยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สะพานแขวน
หันหน้ามา ค้างไว้ ยืนหลบข้าง จะได้ไม่บังสะพาน นั่นแหละ
พี่เสือถ่ายรูปให้ด้วย
นี่แหละถ่ายรูปอยู่
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งอยู่
ภาพนิ่งในในวิดีโอมันมันเป็นรูปวิดีโอไม่สวย
ไม่ มันเป็นภาพนิ่ง
ภาพนิ่งก็จริงมันออกมาเป็นรูปมีวิดีโอด้วย ดูแล้วฉันแคปแล้ววันเมื่อวาน
ไม่มี พอแล้ว ครั้งนั้นแหละครึ่งสะพานพอ
ตรงนี้ไงมาตรงนี้นี่
มันไม่สวยไปใกล้ๆมันไม่สวย
ฮะ
ไปใกล้ๆมันไม่สวยนี่แหละกำลังสวยเลยเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
อืม
สวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะคะนี่ตอนนี้แปดโมงนะคะยังไม่ได้ทานข้าวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันพี่เสือเราจะไปไหนกัน
ไปเต่างอย
สวยงามมากหนุนแม่น้ำ
สวย พอแล้วสี่นาทีแล้ว
นาที โอเคลงเลย กดไลค์กดแชร์ยายสมอน
บายบายด้วยคนบายบายคนดู
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ยายสมอนสมร ชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกัน เดี๋ยวค่อยไปดูบ๊ายบาย